สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่น รอยัล พาลาดิน สาย โซลเซเวอร์ดราก้อน ปะทะกับ เจเนซิส สายแม่มดจอมเวทนะครับ แมตช์แห่งการแข่งกัน soul blast เพิ่มพลัง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไปเล่น deck อื่นเถอะ meta กว่า เริ่มจั่ว ride บักมารอน จั่วหนึ่งแล้วผ่าน รอ แล้วเป็น เอ่อ อะไรวะ ฟิกซิส จั่วหนึ่งด้วยสกิลจั่วหนึ่ง วิกชิล soul blast หนึ่ง เปิดสี่หาแม่มดจอมเวท เออ ฮิวสองใบ กับคีสามใบอยู่ล่างสุดของกอง แล้วก็ตี ได้เช็ค ไม่มีทิก ดาเมจเช็ค รอ ไรเป็นอากาเนะ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เสิร์ฟปอนเกา ลงช่องเรียกา จากนั้นโซชาร์จ ติดทิกเกอร์บวกบวกห้าพันให้ปอนเกา คอเรอิล แล้วก็เรอิลโจมตี ป้องกัน ทิกห้าพัน ยี่สิบหกตี ได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ ดาเมจเช็ค เข้าเทิร์นรอ ไร จากนั้นคอ แสดงการ์ดสามใบบนสุดของกองจากสกิลของเวโรลูต้า ทิกเกอร์เน้นๆไอ้สัตว์เอ้ย ที่เหลือยัสโซ แห่สิครับ รอหาอะไร โซบาสหนึ่งด้วยสกิล ทุกการ์ดสามใบบนสุด เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เอานี้ขึ้นมือ ที่เหลือใต้กอง ดอส้ม ดอ หกใบ กูจะจำแบบมิสกิได้ไหมนั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง โจมตีแวนการ์ด ป้องกัน จัสโซได้หนึ่งฟอร์ส เอ๊ะ ปุบะฮิบุคินี่หว่า จากนั้นโซบะหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ ยี่สิบแปดตี ได้เช็ค ไม่มี trigger damage check ผ่อนเก่า soul blast หนึ่งด้วย skill จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วโดชิบหาย สิบแปดตี ปล่อย damage check stand draw แล้วเป็น Soul Saver Dragon Imaginary Gift Force อะไรดี Force ทู คอพารามิเดส โซชาร์จ คอยูนิคอร์นบวกห้าพัน โซชาร์จติด trigger อีกแล้ว แค่นี้ก็พอมั้ง หรือว่าจะแห่ต่อดี ไม่ ไม่กด skill หนึ่งหมื่นตี intercept ยี่สิบเอ็ดตี soul charge soul charge ติด trigger อีกแล้ว ไม่ป้องกัน damage check คิ soul save พลังพารามิเดส พารามิเดส damage check สองครั้ง คิพลัง van ยี่สิบห้าสามห้าโจมตีแวนการ์ด บริชออเดอร์ เข้า turn stand and draw ride แม่มดสายรุ้งขาว พีเรสล่า ฟอสวัน จากนั้น จะไงต่อดี บาร์หนึ่ง เดี๋ยว คอฟิกซิสจากมือ soul blast หนึ่ง ดูการ์ดสี่ใบบนสุด หยิบไซเดอร์ขึ้นมือที่เหลือใต้กอง เหลือเก้าใบจะเป็นฮิวสองใบกับคีแล้วก็ดอ แล้วก็คอแอชวาร์ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งยกนี่ขึ้นมือ แล้วก็ยังไงต่อดี ไม่มีอะไรให้ทำเท่าไหร่ ขยับ คอวาเลนเซีย ไม่ต้องรีบ สองคนไม่ต้องรีบ สิบแปดตี ป้องกัน อินเตอร์เซป จัสโซได้หนึ่งฟอร์ส แล้วก็ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่ง จั่วได้คีสุดยอดจริงๆ สี่เอ็ดโจมตีแวนการ์ดได้เช็ค ดอ พลังฟิสิกส์จั่วหนึ่ง เพอร์เฟกต์การ์ดสองใบติดแน่ ดาเมจเช็ค ยี่สิบหก สามหกโจมตีแวนการ์ด ชิวไม่พอปล่อย สแตนแอนด์ดรอ โอ้โห จั่วได้ฮิล เพอร์โซนาไลท์ จากนั้น เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงกูลืม เทคส้มก่อนจั่วหนึ่ง แล้วก็ผ่าน คอพารามิเดส โซชาร์จ โซชาร์จได้คริติคอล เออ คอโฟกาว จากนั้นโซบาร์ห้า เอ๊ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งอย่าพึ่ง เล่นท่าใหญ่แม่งเลย โซชาร์จเดทิกเกอร์บวกหมื่น แต่บูทไม่ได้ คอทับ โซบาร์สิบ ถึง ทั้งสนามพลังขึ้นสามหมื่น พารามิเดสพลังเพิ่มขึ้นอีกห้าหมื่น แต่ บี ที จี สองใบไม่ใช่ปัญหา ยี่สิบเอ็ด แปดหนึ่งโจมตีแวนการ์ด ปล่อย ได้เช็ค ได้เช็คดอ พลังข้างนี้จั่วหนึ่ง ดาเมจเช็ค เออ เพอแม่งหายหมดแล้ว สองหมื่น ห้าหมื่น แล้วก็หกหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งพัน แบบนะห้าหมื่นหกหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่น โจมตีแวนการ์ด เพอร์เฟกต์การ์ด หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เพอร์เฟกต์การ์ด แป๊บหนึ่งกูลืม soul charge เออช่างแม่งยังไง turn หน้ามึงก็ตาย ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเจ้านี่ จากนั้นผ่าน ช่างมันซะ soul charge ไอ้นี่ไป แล้วก็ได้อีกหนึ่งได้อ่ะไม่มีอะไร ชิวหายห้าพันด้วย Stand and draw อืม คอเรโวลูต้า เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ดูการ์ดสามใบบนสุด หยิบ เมลิซ่าขึ้นมือที่เหลือยัด soul คอเรโวลูต้า โซ เออ ไม่ใช่ เคาน์เตอร์บาร์สิวะ เคาน์เตอร์บาร์ แสดงการ์ดสามใบบนสุด หยิบเพอร์ ที่เหลือยัดโซ จากนั้น คอเมลิซ่า โซบาสสาม จากนั้นเทคของแม่มดส้ม บาย เตะนี่ไปใต้กอง แล้วก็เตะคาโมมิลเข้าโซ แล้วก็จากนั้นเทคของเมลิซ่าผู้แห่งเปิดท็อปห้าแล้วคอ โอ้โห ทิกเกอร์สองใบ แนวโจมตีหายเกลี้ยง แล้วสลับกองแล้วเทคไม่เกิด คัตเตอร์บาร์หมดทำไงดี คอมาแล้วสามใบ จากนั้น คอครูด โซชาร์จหก เหลือกองเก้าใบการ์ดจะวนครบ วนครบแล้ว จะออกฮิวสองใบติด ซึ่งไม่มีผลอะไร คอมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ลดไปสี่ครั้ง ดังนั้นโซบาร์เก้าใบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บวกหมื่นทั้งบอร์ด เบากว่าโซเซฟเยอะ แถมว่าคอแพงกว่าด้วย แล้วเป็นการหนึ่งคริติคอล สามแปด โจมตีแวนการ์ด ป้องกัน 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 อินเตอร์เซป และถ้าคำพยากรณ์กูถูก มันจะต้องปึ๊บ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  ไม่สิ ไม่ถูก มันอาจจะไม่ใช่ เพราะกูลืมเทคแม่มดส้ม อันนี้น่าจะฮิวกับฮิ ยี่สิบเอ็ด สี่เอ็ด หกเอ็ด สองคิการ์ดไม่ได้ ฮิล พลังส่งให้ครูด เซคันด์เช็ค คิ เออ พยากรณ์ถูกไว้เฮ้ย สาม damage damage check heal ฟื้นฟูหนึ่ง damage ส่งพลังให้ soul save heal เฮ้ย เอาจริงดิเฮ้ย ฟื้นฟูหนึ่ง damage ส่งพลังให้ soul save แล้วก็ตาที่พาโรมิเดสที่ตีหลักแสนไปเมื่อกี้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ผมเลยนะครับ แข่งกัน Soul Blast ด้วย deck นอก meta เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อาลาก่อนครับ สวัสดีครับ